Manomoney 10 minutes สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันนะใน เรื่องของการตื่นเช้าสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วในแต่ละวันเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้นะต้องตื่นเช้านะครับผมแต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่ ไม่รู้ว่าจะตื่นมาทำไมด้วยตอนเช้านะจริงๆแล้ววันนี้จะมาพูดถึง topic การทำ Miracle Morning นะครับผม เพื่อให้ตื่นเช้า อย่างสบายใจในทุกๆวัน นะครับจริงๆแล้วพูดถึง Miracle Morning อ่ะ อาจจะหลายๆคนอาจจะเคยฟังหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วหลายๆคนอาจจะทำอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า บางคนที่ทำแล้วมันขาด การทำอย่างต่อเนื่องอ่ะก็มีนะแล้วพอ ถึงจุดหนึ่งก็กลับมาทำใหม่แต่ว่าเหมือนกับขาด เหมือนแรงบันดาลใจอ่ะที่จะทำนะครับมันก็เลยทำให้การทำมันยังไม่ต่อเนื่องมากพอนะครับวันนี้เรามาทบทวนกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะแล้วทำยังไงให้มันทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ สร้างโมเมนตัมที่ดีในทุกๆวันนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันครับ ก็พูดถึง Miracle Morning ก่อนละกันว่ามันมี6อย่างเนาะก็จะมาจากคุณ ชื่อคุณฮาเวรอดนะครับเขาก็เขียนหนังสือเรื่องของ Miracle Morning ทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้านะ หลักการทำเนี่ยก็จะมีอยู่6อย่างนะครับผมอย่างแรกหรือเขาจะใช้ keyword ก็คือตัวของ saver นะครับ S A V E R S นะครับครบไหม6ตัว S A V E R S 6ตัวนะครับผมก็คือ S ตัวแรกก็คือ silence หรือว่าการนั่งสมาธิหรือการทำสมาธิหรือการภาวนาหรือการสวดมนต์อย่างเงี้ยก็ได้อันนี้เราจะเรียกเขาว่า silence หรือการเงียบ สักแป๊บหนึ่งอยู่กับตัวเองนะครับผมอ่ะบางคนแปลออกมาว่าออกในเชิงที่ว่านั่งสมาธินะก็จริงๆแล้วใน การทำสมาธิมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วแหละเนาะแต่บางคนนะทำแล้วมันรู้สึกจิตมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนาะพอ มันก็เลยก็ต้องฝึกครับมันก็เลยต้องฝึกนิดนึงนะครับเพราะนี่ก็มันควรทำตั้งแต่ตื่นนอนปุ๊บควรทำเลยใน5นาทีแรกของการตื่นนอน นะครับแต่บางคนบอกว่า คือบางคนนะทำไม่ได้เพราะว่า เวลาไม่ได้ขอนอนต่ออีกสัก 2-3 นาทีนะจะแล้วมันแบบพอดีกับเวลาที่จะต้องตื่น บางคนมีใครมีเป็นแบบนั้นบ้างนะคอมเมนต์มาให้หน่อยนะแบบ คือเวลามันฟิกมาแล้วอ่ะตายตัวมันทำไม่ได้นะครับผม อย่างเช่น อย่างเช่นนะที่ผมเคยรู้มานะอย่างเช่นแบบ มีแบบแฟนอย่างเงี้ย ตื่นเช้าแฟนเนี่ยต้องอาบน้ำก่อนเงี้ยนะครับผมแต่ตัวเองอะ ต่อเขาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้ว ต้องรีบอะต้องออกจากบ้านก่อน ตี 3:30 ตี 4:30อย่างเงี้ย อย่างบางคนไม่เข้าใจเนาะบางคนแบบ ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนอะ ลูกต้องไปโรงเรียนก่อน 8 โมงอะแล้วรถติดอะ เราเองอยู่บ้านอยู่บางคนบอกเรียนอยู่ในเมืองบ้านอยู่ดอนเมืองบ้านอยู่สายไหมอย่างเงี้ยโรงเรียนอยู่สยาม โรงเรียนอยู่ราชวิถีโรงเรียนอยู่พระราม 2อย่างเงี้ยคนที่เขา เนี่ยจากตัวอย่างที่พูดมาเนี่ยอย่างบางคนที่อยู่แบบใกล้ๆเขาไม่เข้าใจนะครับเขาก็บอกว่าโอ้โหเขาทำได้ทุกวันเขาสนุกสนานในการทำแต่อย่างบางคนบอกโอ้โหแค่ต้องตื่นแค่ต้องลุกจากที่นอนเนี่ยก็แบบ เกาหัวแล้วไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยก็เหมือนเราแค่หาเวลาในการทำก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องลุกขึ้นมาปุ๊บทำเลยบางคนแบบขอนอนอีกหน่อยนึงเถอะก็เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่ามันไม่ไหวอ่ะ เนาะเพราะเรื่องแรกนะก็คือเรื่องของการทำสมาธิไม่ว่าจะก่อนนอนเองก็ตามก่อนนอนก็ได้นะเพราะว่าการทำก่อนนอนเนี่ยมันก็จะทำให้ เราเขาบอกว่า เรื่องที่เราคิดในหัวก่อนนอนเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่มันจะมาอยู่ในหัวเราตอนเช้า ผมก็ไม่รู้นะว่าจริงไหมนะแต่ช่วงที่ มันจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตเนาะที่เราจะดาวอ่ะ มันจะเป็นรู้สึกแบบ เป็นโรคซึมเศร้าเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมแบบมีแต่เรื่องอะไรไม่ดีเข้ามาทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วเราก็ไปโฟกัสมันก่อนนอนโอ้โหบิลบัตรเครดิตมาอีกแล้วเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเลยอย่างเงี้ย นะครับผมโอ้ลูกเรากำลังจะเข้าโรงเรียน นะจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นเรื่องที่ตื่นมาตอนเช้าเรื่องนี้มันก็ยังฝังหัวเราอยู่ดีนะครับไม่ได้ออกไปไหนแล้วมันก็ ติดอยู่ตรงเนี้ย ทุกวันวนลูปวนลูปวนลูปไปเรื่อยๆมันก็เลยไม่มีเรื่องที่ดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะฮะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้น อ่ะจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ผมก็เคยเป็นนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่ บางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือลองนั่งสมาธิก่อนนอนก็ได้ครับถ้าเกิดตอนเช้าเราตื่นไม่ไหวอ่ะแต่เริ่มมาในรูปแบบของหัวข้อที่2ก็คือ E นะหรือ exercise นะครับการทำ exercise เนี่ยง่ายที่สุดของผมเลยนะช่วงแรกๆก็คือการออกไปวิ่งเราก็จะไปนึกภาพของการวิ่งออกกำลังกายเพราะว่า เตะบอลกับเพื่อนคงไม่ได้แล้วการจะเตะฟุตบอลกีฬาที่ชอบก็คือฟุตบอลนะครับผมแต่ว่าการที่จะนัดรวมกลุ่มทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะมันก็เลยแล้วจะให้ไปวิ่งทุกวันอย่างเงี้ยถ้าต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 3:30อย่างเงี้ยเพื่อให้ไปวิ่งก่อน แล้วมาอาบน้ำแล้วออกไปทำงานอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะ มันก็เลยกลายเป็นขาด ขาดการออกกำลังกายครับกว่าจะจับตัวเจอเนี่ยก็ผ่านไปแล้ว2อาทิตย์ ก็อ้าว แล้วเราลืมไปได้ยังไงอะไรแบบนี้มันเหมือนมันไม่ได้มาอยู่ใน DNA ของเราอะในเรื่องของการออกกำลังกายแต่เรารู้นะว่าการออกกำลังกายมันดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือเหมือนเราจะต้องถ้าใครเคยอ่าน Atomic Habits เขาก็จะบอกว่าให้เราแทรกกิจกรรมบางอย่างเนี่ยเข้าไปในระหว่างที่เรากำลัง ทำอะไรแบบเดิมๆอยู่ นะครับผมก็อย่าง ตัวผมเองเนี่ยผมก็จะกระโดดตบก่อนที่จะเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำหลายๆท่านที่เคยฟัง channel เรามาผมก็จะมีเล่าให้ฟังนะว่าอย่างของผมเองผมจะกระโดดตบก่อน20ครั้งก่อนอาบน้ำจริงๆแล้วการออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายเบาๆครับ 1-2 นาทีเพื่อให้ร่างกายมันตื่นตัวให้ร่างกายมัน active ในตอนเช้า นะครับผมเพื่อเรียกว่า สร้าง พลังงานที่เราจะสามารถออกไป ทำเรื่องดีๆได้ในแต่ละวันโอเคไหม นี่ก็จะเป็นสิ่งที่2นะที่ให้เราแทรกเข้าไปในแต่ละวันนะบางผู้หญิงบางคน อาจจะเป็นฮูลาฮูปหรืออะไรแบบนี้ที่เป็นแบบง่ายๆ นะครับผมก็ได้นะก็สัก10ครั้ง20ครั้งให้ร่างกายมันตื่นตัวนะครับผมต่อมา3นะครับอะไรบ้างละ S E V นะครับ V virtual นะครับหรือว่าการนึก จินตนาการภาพ virtualization เป็นเหมือนกับ การจินตนาการภาพ ที่ดีๆในอนาคต ถ้าเรานึกไม่ออกแล้วก็ให้เรานึกถึงบางคนชอบตัวของรถ Porsche อะไรแบบนี้ นะครับก็ได้นะไปดูมาหน่อยว่ามันราคาเท่าไหร่มันชอบรุ่นอะไร นะครับผมแล้วก็ มันก็มีหลายรุ่นเนาะหลายสีเราสามารถเลือกได้นะอาจจะรอนานหน่อยถ้าเกิดเราต้องฟิกสีแต่ถ้าเกิดคนที่เขาขายต่อในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ในอะไรเขามีนะเขามีขายกันใน Facebook นะแค่เขาพิมพ์มานี่เขาขายกันไวมากเลยนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเราแค่จินตนาการสิ่งที่เราอยากไป อยากไป ประเทศนู้นอยากไปประเทศนี้อยากไปนอนโรงแรมที่อยู่ริมทะเลแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็นึกขึ้นมานิดนึงได้กลิ่นมาหน่อยหานึกถึงกลิ่นหน่อยถ้าอย่างรถ Porsche เมื่อกี้เราก็นึกถึง เบาะเป็นเบาะหนังเนาะเราก็นึกถึงเบาะหนังนิดนึง ไปดมกลิ่นโซฟาแล้วหน่อยถ้าเกิดยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไปนึกถึงกลิ่นมันหน่อยนะมีมอเตอร์โชว์ต้องเข้าไปหน่อยนะเข้าไปสัมผัสเข้าไปแตะ เข้าไปให้มันนึกถึงนะว่ามันจะเป็นยังไง มันก็จะได้แบบจินตนาการได้แล้วเราจินตนาการหลังจากเรานั่งสมาธิก็ได้นะครับผมแบบตอนที่นั่งสมาธิปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จินตนาการนิดหนึ่งนะเพราะการนั่งสมาธิการสวดมนต์เป็นการอยู่กับตัวเองเนาะพอจบตรงนั้นแล้ว จบ section นี้สัก 2-3 นาทีแล้วเราก็เปลี่ยนมาใน section ถัดมานะครับก็ได้นะแล้วก็ต่อมานะครับ S E V ก็ พูดมาตั้งนานนะครับผมเหมือนเรียงตัวอักษรผิดนะ S A V E R นะ A ไม่ได้พูดนะเมื่อกี้ไป E แล้วนะ A คือ affirmation นะครับผม A หรือการทำ self talk พูดภาษา ง่ายๆคือการ self talk หรือเรียกว่าคำยืนยันหรือเรียกว่า อะไรก็ตามที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันจะซื้อ Porsche คันนั้นนะฉันจะไปเที่ยวที่ประเทศนี้นะจะต้องไปอยู่ริมจะต้องไปมองแม่น้ำนี้จะต้องไปมองสนามโอลด์แทฟฟอร์ด จะต้องไปนอนโรงแรมที่อยู่ติดกับสนามแอนฟิลด์อะไรแบบเนี้ย มันจะต้องเป็นแบบนั้นเลยมันก็คือแบบคำยืนยันที่จะบอกกับตัวเองอะว่า ฉันไปดูสนามแอนฟิลด์ ได้กลิ่นอายของเมืองลิเวอร์พูลอะไรแบบเนี้ย อากาศหนาวมากฝนตกตลอดลมแรงก็คือเป็นคำที่เขียนออกมาแล้วบรรยายได้ว่าเรากำลังรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรืออาจจะเป็นบรรยายวันนี้ก็ได้ว่าวันนี้เราจะทำอะไร นะวันนี้จะมีเงินเข้า 200,000 300,000 400,000 500,000 เขียนออกมาแล้วก็เอามาพูดกับตัวเองทุกวัน วันนี้จะมียอดคอมเมนต์พุ่งกระฉูด อะไรแบบนี้ครับเขียนมันออกมาแล้วก็พูดมันทุกวันพูดหน้ากระจกแรกๆต้องแรกๆผมเขินมากเลยนะตอนที่เขียนแล้วพูดแรกๆมันไม่กล้าทำ นะครับทำไม่ได้ด้วยไม่ใช่ไม่กล้าทำอย่างเดียวทำไม่ได้ด้วยนะแล้วมันเขินนะแต่พออ่านไปสัก2อาทิตย์มันจะรู้สึกชินละกับคำที่เราพูดออกมานะแล้วไปพูดหน้ากระจกพูดออกมาใช้อารมณ์ร่วมนิดนึงพูดออกมาพูดออกมาพูดออกมามันทำให้เราแบบเฮ้ย รู้สึกถึงพลังงานดีๆตลอดเวลาตอนเราพูดอะแต่พอเราลืมพูดไปวัน2วันมันรู้สึกแบบเอ๊ะเหมือนเราขาดอะไรไปนะพลังงานตอนเช้าๆมันตกนะอะไรแบบเนี้ย แบบนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นค่อยๆทำนะแล้วมันจะได้ง่ายขึ้นนะต่อมาเมื่อกี้เราพูดอะไรไปแล้วบ้างนะ S A V เนาะ Virtual E Exercise ไปหมดแล้วเราพูดไปหมดแล้วนะต่อมาเหลืออีก2ตัวนะครับตัว R นะหรือ reading นะครับ reading ก็คือการอ่านหนังสือก็หาหนังสืออ่านหน่อย วันละบทก็ได้นะก่อนนอนหรือตอนตื่นก็ได้ เนี่ยอย่างตื่นเช้าๆไม่ไหวก็ก่อนนอนอ่านสักบทนึงนะครับผมหาอย่างเงี้ยมาอ่านเนาะหาหนังสือเสียงฟังระหว่างขับรถหาหนังสือติดตัวอ่านวันละบทวันละบทวันละบทมันก็จะช่วยเราให้มีความรู้เพิ่มขึ้นได้นะในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับผมการเขียนเนาะตัว S หรือ อะไรสคริปต์นะครับผม ก็คือ ฝึกเขียน อันเนี้ย ต้องบอกเลยว่ายากที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันต้องมีอุปกรณ์ต้องบอกแบบนี้มันต้องมีอุปกรณ์นะอย่างบางคนขับรถ ก็จะไม่ค่อยอยากที่จะมีเวลามานั่งเขียนนะครับแต่ถ้าเราหาได้เราต้องหานะเวลาที่จะมาเขียนหาสมุดเล็กๆติดตัวหาสมุดที่เป็นสมุดดีๆมาเขียนไอ้คำยืนยันเมื่อกี้1อันแล้วก็เขียนอาจจะแปะรูปพวกเป้าหมาย ที่เราต้องการแปะลงไปในสมุดด้วยแล้วไปเปิดดูมันบ่อยๆนะเสร็จแล้วเขียนในที่นี้หมายถึงการเขียนทุกวันเนี่ยทำให้เราแบบรู้สึกถึงเรื่องนั้นอะบ่อยๆนะครับผมเขียนบางคนเขียนไม่รู้โหจินตนาการไม่ได้หรอกทุกวันนะบางคนโหวันนี้ ดาวมากเลยนะไปทำงานโดนด่ามาอย่างเงี้ย เขียนไม่ได้นะก็เลยทำไม่รู้ทำยังไงดีนะครับบางคนก็เริ่มจากการเขียนขอบคุณก่อนขอบคุณวันนี้นะที่ให้เราเจอความผิดพลาด เราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ แล้วเราจะได้แก้ไขมันต่อ ขอบคุณ บ้านนะ ที่ยังอยู่กับเราที่ยังให้เราได้นอนให้เราได้อยู่ให้เราได้ใช้ชีวิตขอบคุณรถที่ยังมีให้เราขับ ยังมีน้ำมันยังเต็มถังอยู่ยังไม่ลด อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณ อาหารที่เราได้กินในแต่ละมื้อขอบคุณอะไรแบบนี้ครับมันก็จะช่วยให้เราแบบพอเขียนมาเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มมาแล้วมันจะเริ่มมาแล้วมันจะมีฟิลมานะขอบคุณ สิ่งต่างๆที่เข้ามาขอบคุณผู้คนที่ยิ้มให้กันขอบคุณวันนี้ที่เอ้ยลูกเรายังอยู่กับเราขอบคุณวันนี้ที่เราได้ไปรับไปส่ง ภรรยาอะไรเงี้ยก็ได้นะมันเป็นเรื่องที่ดีๆที่ผ่านมาในชีวิตเราอ่ะขอบคุณวันนี้นะที่ได้ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนโดยที่แฟนเราไม่โทรตามอย่างเงี้ยก็ได้นะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ดีอ่ะนะครับผมแล้วก็สามารถเขียนไปได้เพราะเขียนไปได้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันทำให้โมเมนตัมมันกลับหาเรานะจริงๆ ต้องลองทำนะครับทำอย่างต่อเนื่องนะอย่างน้อยๆนะต้อง30วัน พูดจริงๆนะอย่างน้อยๆต้อง30วันติดกันนะเสาร์อาทิตย์ก็ห้ามเว้นนะบางคนบอกว่าเสาร์อาทิตย์ปุ๊บดีหน่อยได้นอนตื่นสายนะบางคนแบบปกติตื่นตี 3ตี 4ไงพอเสาร์อาทิตย์ปุ๊บโหล่อตื่นเที่ยงอย่างเงี้ย ก็ไปต่อไม่ไหวแล้วนะมันหมดแรงแล้วนะมันไม่มีแรงที่จะไปทำอย่างอื่นแล้ว พยายามรักษาโมเมนตัมเอาไว้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำให้เรา มีพัฒนาการในเรื่องของ การสร้างโมเมนตัมแบบนี้ อยู่ตลอดนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ นะครับผมสำหรับMiracle Morning เนาะ6ข้อนะครับของคุณฮาเวรอดนะ ก็ลองทำกันดูนะครับอยากให้ทำให้เป็นวินัยเนาะเพื่อ สร้างโมเมนตัมดีๆด้วยนะให้กับตัวเองด้วยต้องบอกแบบนี้ว่า ให้ตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็ พอทำแล้วเรารู้ว่าจุดไหนที่เราพลาดไปอ่ะก็อยากบอกให้กับ คนที่ กำลังทำอยู่แต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็คนที่กำลังอยากทำแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนที่มันเป็นจุดที่ แต่ละคนทำมาไม่รู้ถูกหรือรู้ผิดอ่ะไม่รู้ว่านี่ถูกหรือผิดอ่ะไม่รู้เราทำแบบนี้มันได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าอ่ะ นะครับผมก็อยากที่จะแชร์นิดนึงละกันว่ามันก็จะเป็นความรู้สึกประมาณนี้แหละว่าในช่วงแรกๆมันจะรู้สึกแบบ เอ้ยแบบนี้มันใช่หรอแบบนี้มันถูกหรือเปล่านะครับอย่าง affirmation อย่างเงี้ยพูด เอ๊ะมันใช่2อาทิตย์เท่านั้นแหละถ้ามันไม่มีแรงนะถ้าแรงตกก็แสดงว่าไม่จริงละคำที่เราเขียนขึ้นมาหลอก ตัวเองไม่ใช่เป้าหมายจริงๆที่เราต้องการก็เปลี่ยนเราต้องหาเวลารี เขาเรียกว่าอะไรนะรีกระบวนการเหมือนทำงานเลยฮะเหมือนตอนทำงานเลยว่าสถิตินี้มันไม่ตอบโจทย์กับเราใช่ไหมเราก็ต้อง PDCA เราก็ต้องมีการปรับปรุงมีการแบบอัปเกรดกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ว่าเอ้ยมันยังไม่ถูกนะ โฟกัสจุดโฟกัสเรายังผิดอยู่แสดงว่าเอ้ย ไม่ใช่ละ อัปเดตอัปเดตอัปเดตอย่างเงี้ยสัก 2-3 เดือนครับมันจะทำให้โมเมนตัมเราจะเข้าที่เราจะรู้ว่าเราโฟกัสอะไร แล้วเราก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้เรื่อยๆเนาะแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่สนุกที่สามารถทำได้ทุกวัน นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมก็หากชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะ Manomoney นะครับผมก็ล่าสุดนะมีทำคลิป เสียงออกมานะครับผมไม่รู้ว่าถูกใจกันไหมนะก็คือตัวเองนี่แหละคือบางทีอ่านหนังสือบางเล่มอ่ะมันเพลิน นะครับผมแล้วมันก็เลยเวลาที่จะต้องมาทำงานอย่างอื่น ก็เลยทำเป็นคลิปแบบ5นาที20นาที1ชั่วโมงเอามาแต่ว่าเดี๋ยวจะลงแบบนี้เรื่อยๆนะใครที่ ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงละกันนะครับผมเพราะว่า บางทีแบบ ไปฟังคลิปของคนอื่นที่เขาเป็นแบบไลฟ์สดนะแล้วมันก็ไหลไปเรื่อยๆ นะครับผมผ่านไป2ชั่วโมงแล้วเราก็ไม่อยากขยับตัวอะไรแบบนี้กลายเป็นเอื่อยไปเลยนะครับผมวันนั้นเราเป็นบ่อยด้วย นะก็เลยรู้ว่าโอ้ก็อย่างนั้นแล้วเราไม่รู้ว่า มันนานแค่ไหนแล้วอ่ะ ก็เลยทำคลิปที่เป็นเพลงของตัวเองขึ้นมานะครับผมว่าแบบ fix ไว้นะแล้วก็จริงๆแล้วไปรู้จักกับโพโมโดนะครับผมเป็นเหมือนกับ คำของอิตาลีนะเป็นเหมือนการแบ่ง section เวลาเขาจะแบ่งเป็นแบบ25นาทีแล้วก็เปลี่ยนอย่าง25นาทีเปลี่ยนอย่าง เงี้ย1โพโมโดเท่ากับ25นาทีอะไรอย่างเงี้ย ครับก็เลย ลองเอามาฝึกดูนะว่าเราทำเป็น section ละ25นาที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 อย่างเช่นอ่านหนังสืออย่างเงี้ย50นาทีมันก็จะตกประมาณแบบ3โพโมโดอะไรแบบนี้เราก็จะแบ่งมันออกมาอย่างเงี้ยพอทำคลิป1ชั่วโมงมันก็เลยแบบอ๋อโอเคผ่านไปแล้วนะ3โพโมโด มันก็เลยแบบ ทำให้เรารู้เวลาว่าเราทำอะไรอยู่ได้มากขึ้นนะครับบางทีแบบ กินข้าวอย่างเงี้ยนั่งเล่นโทรศัพท์ไถไปเรื่อยๆนะครับเปิด TikTok เงี้ยไถไป2ชั่วโมงหายไปแล้วอ่ะมันแบบ งานไม่เดินเลยนะครับผมมันก็เลย ทำให้แบบทำอย่างนี้ละกันนะแล้วก็พอมันคลิปมันจบปุ๊บเราจะได้รู้เวลาว่ามันผ่านไปแล้วกี่นาทีอะไรแบบเนี้ยครับก็ฝากนิดนึงละกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับผมถ้า channel นี้ แปลกๆแล้วก็อาจจะเมื่อกี้เรียงภาษาอังกฤษผิดตัวไม่ได้มีสคริปต์แล้วก็พูดตามที่แบบเราฝึกมาแบบนี้เราทำแบบนี้นะครับก็เลยเล่าให้ฟังนะก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาสำหรับวันนี้ Manomoney พอดแคสต์สวัสดีครับ